And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้มีข่าวสารมาแจ้งกันสั้นๆนะครับผมก็ วันนี้ณเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่นี้นะครับผมเป็นช่วงเวลาที่เกมกำลังปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์อยู่นะฮะก็ประกาศไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับว่าจะมีปิดปรับปรุงวันนี้นะฮะตั้งแต่ช่วง9โมงเช้านะครับผมถึง4โมง UTC นะฮะบ้านเรา UTC บวก7นะฮะ4บวก7ก็เป็น11นะฮะเปิด 11โมงนะถ้าตามกำหนดนะครับผมไม่รวมเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับอาจจะมีเปิดไวกว่านี้หรืออาจจะเลื่อนไปอีกนะครับผมก็เป็นปกติของเกมนี้อยู่แล้วนะครับผมแต่ตามกำหนดการที่แจ้งไว้ก็คือ 11 โมงนั่นเองนะครับผมแต่ว่าก็มีเซอร์ไพรส์นะครับผมมีเซอร์ไพรส์ที่อยากจะบอกนะฮะบนหน้าเว็บไซต์ที่เป็นทางการของโคนามินะฮะก็มีแพ็คนี้หลุดขึ้นมา 3 แพ็คนะครับเป็น Epic Player 3 ทีมอินเตอร์มิลาน AC มิลานแล้วก็บาร์เซโลนานะครับมาดูที่อินเตอร์มิลานก่อนเนาะเวสลีย์ชไนเดอร์โลธามาติอุสนะครับแล้วก็เดนิสเบิร์กแคมป์นะครับผมนี่ก็มันเป็นแพ็คเก่าไหมแพ็คเก่าที่ออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะอินเตอร์นี่ก็มาไปแล้วนะครับเวสลีย์สไนเดอร์มาเทอุสเบิร์กแคมอะไรนี่นะผมก็รีวิวไปแล้วนะครับผมแต่ว่าที่น่าสังเกตก็คือว่าจากคำอธิบายตรงนี้นะปกติผมก็ไม่ค่อยมาอ่านรายละเอียดเท่าไหร่นะครับแต่วันนี้เนี่ยมันฉงวนใจนะฮะมาอ่านนิดนึงนะครับเขาบอกว่า ถ้าเป็นตัว Epic นะครับผมค่า Team Play Style นะครับจะมีค่า Team Play Style 1อย่างที่ 80 นะฮะแล้วก็ที่เหลือจะเป็นค่า Team Play Style 70 เฮ้ยมันไม่ใช่แล้วแบบนี้มันไม่ใช่แล้วคือถ้าเป็น Epic ใหม่อ่ะอย่างเช่นพวกAC มิลานที่ออกมาใหม่ใช่ป่ะค่า Team Play Style มันจะ 90 ทุกอย่างนะแต่อันเนี้ยมันเป็น Epic Player ของ Inter ซึ่งมันออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยผมกลับไปดูข้อมูลย้อนหลังเนี่ยประมาณ 2 เดือนที่แล้วโอเคอยู่ตอนนั้นนะครับผมแพ็คอินเตอร์ Epic Player ของ Inter ออกมาเนี่ยก็เป็นทรงนี้นะฮะคือค่า Team Play Style 80 ที่เหลือ 70 นะฮะณตอนนั้นนะณวันนั้นนะครับถ้าเกิดใครที่เปิดไว้ตอนนั้นเนี่ยน่าจะยังจำกันได้อยู่นะครับผมค่า Team Play Style มันยังไม่ได้ 90 ทุกอย่างนะครับผมมันเพิ่งมาเมื่อประมาณเดือนนี้แหละนะพวกการ์ดเขียวการ์ดอะไรพวกนี้นะฮะมี 90 ทุกอย่างเพิ่งไม่นานนี้เองนะครับแต่อันนี้มันเป็นแพ็คเก่าซึ่งแพ็คเก่าตอนนั้นมันก็จะเป็น 80 อย่างหนึ่งที่เหลือ 70 นะฮะแล้วถ้าออกมาวันนี้อีกนะฮะเหมือนเขาเอาข้อมูลเก่ามาคือไม่ได้ปรับเลยอะเอาโปรไฟล์ของ Epic Player ณวันนั้นนะครับมาให้เราเปิดอีกทีหนึ่งนี่วันที่ 7 นะเนี่ย7เดือน 11 ก็คือวันนี้นะครับผมหมายความว่าเดี๋ยวหลังเปิดเซิร์ฟนะครับผมประมาณ 11 โมงถ้าเกิดไม่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะประมาณ 11 โมงจะมี 3 แพ็คนี้นะฮะอินเตอร์มิลานนะนี่เวสลีย์ชไนเดอร์มัตเทอุสแล้วก็เดนิสเบิร์กแคมป์นะครับผม AC มิลานนะครับไม่ใช่ AC ที่เป็นเนสตานะเนสตาที่เป็นเพิ่งหมดไปเมื่อวานเนี้ยไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นแพ็คเก่าของโรนัลดินโญ่ คาเลนซีดอฟแล้วก็มาโกสคาฟูนะฮะ3คนนี้ก็ค่า team play style สูงสุด 80 1 อย่างนะครับแล้วที่เหลือ 70 มันไม่ใช่ค่า team play style 90 ทุกอย่างเหมือนกับที่เราเปิดในแพ็คของเนสตาที่เพิ่งหมดไปวันนี้อ่ะแพ็คเนสตาก็หมดไปวันนี้นะครับคนละแพ็คกันนะครับเหมือนเอาตัวเวอร์ชันเก่ามาขายนึกออกไหมใครจะเปิดดูดีๆก่อนนะฮะดูตรงนี้ก่อนนะครับผมมันไม่ใช่ 90 ทุกอย่างนะครับอันนี้ก็เตือนไว้ก่อนนะฮะเผื่อใครแบบว่าโอ้โหผมพลาดตัวเก่านะครับผมพลาดตัวเก่าแพ็คอินเตอร์แพ็คเอซีมิลานโรนัลดินโญ่ซีดอฟเนี่ยผมอยากได้เอามาเล่นคู่กับเอ็ดการ์ดาวิดนะทีมชาติเนเธอร์แลนด์อะไรประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าเปิดนะเปิดได้นะฮะแต่ต้องรู้ไว้ก่อนว่าค่า team play style 80 สูงสุดนะฮะแล้วก็ 70 ที่เหลือนะครับผมเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เหมือนกับแพ็คเอซีมิลานที่ผ่านมานะฮะที่ 90 ทุกอย่างนะครับผมนี่อันนี้ต้องระวังเลยจริงๆก็จะไม่ได้ทำคลิปบอกหรอกนะเพราะว่าผมว่ามันก็อาจจะเป็นแพ็คเก่าที่บางคนไม่ได้สนใจอะไรถ้าเกิดว่าเรื่องข่าวสารถ้ามันไม่สำคัญจริงๆผมไม่ค่อยทำคลิปเท่าไหร่แต่เนี่ยผมกลัวว่าไม่ได้สังเกตกันนะครับผมแล้วไปเปิดกันนะฮะเผื่อว่ามันมีออกมาอีกเวอร์ชั่นหนึ่งเกมก็ชอบทำแบบนี้แหละคือ <laughs> เอาตัวเก่าเอาแบบของเก่ามาขายก่อนแล้วพอตัวใหม่ออกมานะฮะมันก็จะดีขึ้นนะฮะมีค่าพลังที่ดีขึ้นมีตัวเลือกที่ดีขึ้นนะฮะนั่นก็คือ team play style เนี่ยเมื่อก่อนมันก็จะแบบนี้แหละฮะเมื่อก่อนแรกๆเลยมันก็จะเป็นแบบว่า40 50 30อะไรเงี้ยปนๆกันมานะฮะสักพักหนึ่งจะเป็นแบบเนี้ย80แล้วก็ที่เหลือ70 70 70 70นะฮะแล้วพักหลังนี้นะฮะก็จะเป็น90 90ทุกอย่างนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากได้90 90 90ทุกอย่างนะครับผมก็รออาจจะรอหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าใครพลาดตัวเก่าๆนะครับผมก็แล้วรับได้กับค่า team play style 80 อย่างหนึ่งนะฮะที่เหลือ 70 แบบนี้เนี่ยก็แล้วแต่นะครับผมอันนี้บอกก่อนบาร์เซโลนาก็เช่นกันนะบาร์ซ่านี่ก็ค่า team play style 80 สูงสุด 1 อย่างนะครับผมน่าจะเป็น possession game นะครับผมแล้วก็ที่เหลือ 70 นะเหมือนกันทั้ง 3 แพ็คเลยเพราะว่าเป็นแพ็คเก่านะครับผมบอกไว้ก่อนเผื่อใครไม่รู้รีบเปิดนะครับเดี๋ยวเปิดเซิร์ฟเวอร์วันนี้นะฮะ11 โมงถ้าไม่รวมเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับผมก็จะส่งประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ทำคลิปเตือนไว้ก่อนนะฮะผมไม่ได้มาอวยเกมเท่าไหร่นะครับผมคือบอกให้รู้ไว้นะฮะไม่ใช่ว่ามีแต่แบบทำคลิปมาอวยว่าเปิดเถอะเปิดเถอะอันนี้เตือนไว้ก่อนเตือนไว้ก่อนนะครับเผื่อใครไม่รู้ <laughs> 3 แพ็คนี้3แพ็คนี้ถ้าใครรับได้ก็เปิดไปถ้าใครรับไม่ได้ก็อาจจะรอได้ก็รอไปก่อนนะครับผมอาจจะมีแพ็คใหม่มาผมส่วนตัวนะอันนี้บอกก่อนนะความคิดเห็นส่วนตัวผมคิดว่านะฮะเกมออก3แพ็คนี้มานะครับณวันนี้เนี่ยเพื่ออะไรเพื่ออาจจะเป็นการยื้อเวลานะฮะผมบอกไว้ก่อนนะความคิดเห็นส่วนตัวผมนะไม่ได้มีประกาศอะไรอย่างเป็นทางการนะผมแค่ไอแพ็คอะมันเป็นทางการแต่ไม่ว่าความคิดเห็นของผมอะมันไม่ได้เป็นทางการ <laughs> บอกว่ามันอาจจะเป็นการยื้อเวลาซึ่งตัวเกมอาจจะยังไม่พร้อมณวันนี้ในการอัปเดตสู่ Large Scale Maintenance นะครับผมอัปเดตครั้งใหญ่ที่บอกว่าเดือนพฤศจิกายนที่จะมีการโยกข้อมูลนะฮะเปลี่ยนโลโก้เปลี่ยนทีมอะไรให้เนี่ยอาจจะยังไม่พร้อมนะฮะก็เลยออกแพ็คนี้มาก่อนนะฮะออกแพ็คนี้มาก่อนนะครับและหมดวันไหนอะไรยังไงเนี่ยเกมยังไม่บอกนะ ยังไม่ได้บอกว่าแพ็คนี้หมดวันไหนนะครับยังไม่ได้บอกเนาะก็อาจจะ 7 วันไหมหรืออาจจะแค่ 3 วันไหมยังไม่รู้นะอันนี้ยังไม่รู้นะฮะเกมยังไม่เปิดนะเดี๋ยวเกมเปิดก็คงรู้กันนะครับผมบนหน้า info ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ บอกอะไรเพิ่มเติมนะฮะนี่อัปเดตล่าสุดตั้งแต่วันที่ 5 เลยนะครับยังไม่ได้มีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมนะฮะอาจจะปิดบ่อยหน่อยนะครับผมเมื่อ 2 วันก่อนก็ปิดไปแล้วรอบนึงนะฮะแล้วก็วันนี้นะฮะก็ปิดอีกรอบนึงนะครับผมคงมีเรื่องอะไรที่ต้องค่อยๆแก้กันไปนะครับผมก็หลายคนอาจจะหงุดหงิดนะในมุมมองของผู้เล่นคงจะหงุดหงิดเป็นเรื่องปกตินะครับแต่มุมมองของทางด้านเทคนิคผมว่ามันต้องมีอะไรที่เขาต้องแก้ไขก่อนนะครับผมคือไม่อยากที่จะปล่อยแบบอัปเดตไปถ้าเกิดว่ามันยังไม่พร้อมจริงๆนะฮะก็คงเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะครับผมส่วนเรื่องอื่นๆนะมันก็เป็นแพ็คของทีมชาติอิตาลีนะทีมชาติอิตาลีก็ มีประกาศไว้ก่อนหน้านี้ไม่ใช่มีประกาศหรอกมีข้อมูลหลุดใน database ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าจะมีแพ็คNational Team Selection ของทีมชาติอิตาลีมาวันนี้นะฮะแต่มันไม่ใช่ทางการนะไม่รู้ว่าเดี๋ยวเกมเปิดเนี่ยมันจะมีทีมชาติอิตาลีหรือเปล่าแต่น่าจะมีแหละน่าจะมีแหละนะมันยังไม่มีประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะมีทีมชาติอิตาลีนะแต่ว่าในแอป database ต่างๆมันออกมาแล้วเพราะปกติเนี่ยทีม Club Selection เนี่ยNational Team Selection มันจะมีมาวันจันทร์นะครับผมซึ่ง9โมงมันปิดเซิร์ฟพอดีนะบางคนก็เลยยังไม่รู้นะครับผมเนี่ยดอนนารุมม่านะครับเบเรล่าบัสโตนี่อิมโมบิเล่ปิเลกินี่นะครับผมโลคาเตอรี่นะโตนารีนะครับมันชินี่โรบุตโบนุชชีนะครับผมคริสเตนเต้นะครับผมโพลิตาโนนี่ประมาณนี้นะฮะค่าพลังก็เดี๋ยวต้องดูกันอีกทีนึงนะครับผมคือในแอปตอนนี้เนี่ยมันอาจจะยังไม่ตรงนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอเกมเปิดแล้วแอปจะอัปเดตอีกทีนึงนะครับว่าค่าพลังมาจากเวลเท่าไหร่กันยังไงกันบ้างนะครับผมก็อาจจะเป็นแพ็คชดเชยที่ปลอบใจสาวกอัสซูรี่ที่ไม่ได้ไปบอลโลก <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้อ่ะก็หวังว่าจะเข้าใจนะครับผมใครที่ยังลังเลว่าจะเปิดหรือไม่เปิดนะครับผมพลาดโรนัลดินโญ่ผมพลาดซีดอฟไปผมพลาดเดนิสเบิร์กแคมป์อะไรไปเนี่ยก็คิดดูแล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดรับได้กับค่าทีม playstyle 80 นะฮะเหมือนเวอร์ชั่นเก่าที่หลายคนเคยเปิดไว้ตอนนั้นเลยนะครับผมก็ คือผมมองอีกมุมหนึ่งนะถ้าเกิดว่าออกมาเป็นค่าทีม playstyle 90 ทุกอย่างไอคนที่เปิดไว้ก่อนหน้านี้ที่มีค่าทีม playstyle 80 70 70อ่ะก็จะด่าว่าโอ้โหแม่งมันขยับทำไมวะคือไอคนที่เปิดไว้ก่อนหน้านี้ก็จะเสียเปรียบเพราะเพิ่งเปิดไปแค่เดือน 2 เดือนที่ผ่านมาไม่เกินบางแพ็คเนี่ยเพิ่งมาไม่นานนี่เองไม่เกินเดือน 2 เดือนเนี่ยแล้วโอ้โหตอนนั้นผมเปิดผมหมดไปตั้งเท่าไหร่กี่บาทผมได้ทีม playstyle มา 80 แล้วตอนนี้เอามาขายเป็นค่าทีม playstyle 90 90 ต้องให้ผมเปิดอีกใช่ไหมนี่ต้องมองมุมนี้นะฮะไม่รู้ว่าเหตุผลนี้หรือเปล่าถึงทำตัวเวอร์ชั่นเก่ามาเลยนะครับผมก็คือค่าทีม playstyle เท่าเก่ากับของเก่าที่เคยมาขายเลยนะครับจะได้ไม่มีได้เปรียบเสียเปรียบกันอันนี้ก็สุดแล้วแต่นะครับตามกำลังทรัพย์ของเรานะฮะเงินในกระเป๋าเรานะครับไม่มีใครห้ามได้นะครับผมเราจะซื้อจับจ่ายใช้สอยอะไรยังไงนะครับผมก็เป็นสิทธิ์ของเรานะครับเราก็เป็นลูกค้าเราก็มีสิทธิ์วิจารณ์นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Better this time. I thought I would never be fine.